มาดูในแต่ละวันของน้องมดนะคะ ก็คือใส่ลุยเลยเห็นน้องมดตัวเล็กๆแบบนี้นะคะน้องมดก็คือทำงานแบบลุยหนักมากๆเลยค่ะพี่ๆและช่วงเวลาที่มีความสุขของน้องมดนั่นก็คือการกินและยิ่งได้กินอาหารที่เราชอบอร่อยๆนะคะ
ค่ะ และ ค่ะ
ยิ่งมีความสุขคูณสองเข้าไปเลยค่ะเป็นคนกินจุนะคะ
น้องมด
ดังนั้นก็คือต้องมีตัวช่วยมีตัวเดิมตัวดังของบอสหนุ่มเลยค่ะ
ไบโอ
อันนี้นะคะ แกะกล่องใหม่เลยค่ะ เพราะกล่องเก่านะคะ หมดไปเยอะมากๆแล้วกินมานานแล้วค่ะ
น้องมด
เป็นตัวช่วยในการดูแลหุ่นของน้องมดนะคะ burn แล้วก็คุมหิวทานควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยววันนี้นะคะน้องมดก็สั่งมาแบบพิเศษของพิเศษเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้ก็คืออร่อยมากๆ
ช่วยบล็อก หิว และ
หมดไวด้วยนะคะ ถ้าน้องมดมาช้ากว่านี้ก็คืออดกินแล้วค่ะ เห็นชามใหญ่ๆแบบนี้นะคะน้องมดกินหมดเกลี้ยงเลยค่ะพี่ๆเพราะว่าน้องมดนะคะ
เพราะ
ใช้พลังงานเยอะค่ะ กินเสร็จก็ซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยพี่ๆนะคะ
ค่ะ
เห็นน้องมดกินเก่งนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าน้องมดดูแลตัวเองยังไงนะคะ นั่นก็คือไบโอมีก่อนหน้านี้เลยค่ะพี่ๆเติมพลังเสร็จนะคะ
พี่
ก็แวะมาที่สวนกันหน่อยวันนี้นะคะน้องมดก็จะมาหาต้นกล้วยนะคะ เอาไปสับผสมอาหารให้น้องไก่ได้ได้หยวกกล้วยมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวน้องมดจะไปเก็บผักสมไทยด้วยค่ะน้องมดจะบอกว่าน้องไก่นะคะ
กินค่ะ
ชอบกินพืชผักมากๆยิ่งผักสมไทยนะคะ
ยิ่ง
ใบอ่อนก็คือน้องไก่จิกกินกันเก่งเลยก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
น้องไก่ก็ไม่ค่อยกินค่ะ แต่น้องมดให้กินเรื่อยๆนะคะ น้องไก่ก็คือติดใจเลยท่านไหนนะคะ
ถ้าพี่
เลี้ยงไก่อยู่นะคะ ลองผสมพืชผักให้น้องไก่ได้กินดูอาจจะเป็นพืชผักที่เราหาได้ตามรอบๆบ้านเราก็ได้นะคะ
ๆค่ะ
น้องไก่จะได้กินอาหารที่หลากหลายเพิ่มขึ้นค่ะ
คะ
แล้วก็ช่วยลดต้นทุนค่าอาหารด้วยอย่างเช่นต้นกล้วยนี่นะคะ
อย่าง
แถวบ้านน้องมดก็หาง่ายเลยผักสมไทยอันนี้นะคะ
ส่วน
ขึ้นเองตามธรรมชาติเลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะเลี้ยงแหนแดงนะคะ ก็ลองหาพันธุ์แหนแดงดูพืชผักนะคะ
เอาค่ะ
มาผสมกับหัวอาหารแบบน้องมดนี้เลย ตอนแรกๆน้องไก่ก็อาจจะไม่ชอบนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราให้ไปนานๆนะคะ น้องไก่ก็คือติดใจเลยให้อาหารน้องไก่นะคะ
เวลา
น้องมดก็ดูแลทำความสะอาดดูแลน้องไก่อย่างดีค่ะ
ดู
น้องไก่นะคะ จะได้มีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อารมณ์ดีด้วยนะคะ เมื่อน้องไก่สุขภาพดีอารมณ์ดีนะคะ
ค่ะ
ผลผลิตก็จะออกมาดีด้วยพี่ๆหลายท่านนะคะ
ค่ะ
บอกว่าชอบเวลาตอนที่น้องมดให้อาหารไก่แล้วก็เก็บไข่ไก่มากๆเองก็ลงคลิปทุกวันเลยค่ะ
น้องมด
พี่ๆแวะเข้ามาดูกันได้เลยนะคะอาหารน้องไก่เสร็จนะคะ
ให้
ก็แวะมาเก็บไข่น้องไก่กันหน่อยค่ะ น้องไก่ก็คือไข่ไว้ให้สะอาดอีกและนี่ค่ะทุกคนไข่ไก่ก็คือหมดวันต่อวันเลยนะคะน้องมดก็มาเติมสต็อกจริงๆนะคะ
แล้ว สดให้แล้ว
จากฟาร์มส่งถึงมือผู้บริโภค